สวัสดีครับน้องบิ๊ก
สวัสดีครับ อันนี้เพิ่งกลับเลิกเรียน
เพิ่งกลับเลิกเรียนครับ น้องบีสวัสดีครับ
แล้วพ่อ
สวัสดีครับ
กินข้าวอยู่
เลิกเรียนหิวข้าวมากครับ กินข้าวกับอะไรครับบี
ข้าวไข่เจียวครับว่าที่เซเว่นสปาเกตตี้คาโบนาร่ามันไม่ใช่ชีสแต่มันเป็นซอสแทน
ครับ เพิ่งเลิกเรียน
เราไม่รู้กินอะไรก็กินไข่เจียวเนี่ย
ครับ หิวข้าวมากเลิกเรียนนะครับ กินข้าว
ผมอีกน้ำส้มนะนะผมเอาน้ำส้มมาเป็นแก้ว
เออ
เขาแถมเขาแถม
แบบนี้เลย
ครับ
แต่ต้องจ่ายนะครับ จ่ายแค่สิบบาท เพราะว่าเขาลดให้เขาลดให้
น้ำส้ม น้ำส้มสเปรดเหลือเหลือ
ผมไม่ได้ขอเขาลดนะเขาลดให้เอง
ปกติมันขวดละประมาณสิบห้าบาทใช่ไหมตอนนี้เขาขายขวดละสิบบาทครับ ที่เซเว่น
ก็แถมให้
อ่า
ตัวที่เรายังไม่ได้ขอ
ใช่ ส่วนน้องบิ๊กก็ซื้อข้าวผัดปูมาแต่ว่า
ใช่แต่ยังไม่ได้กินเดี๋ยว
จะเอากลับไปกินที่บ้านเขาบอกเขาทนได้
ใช่ ทนได้
อ่าเขากลับไปกินที่บ้าน
กิน ก็ซื้อน้ำส้มสเปซมากินรอก่อน
อ่า กินสปส้มสเปซรอก่อน นี่ครับซื้อ
เขาให้มาแบบขวดแบบนี้ผมอิ่มแล้วเนี่ยอิ่มน้ำส้มแล้วเนี่ย
อ่า
เนี่ยเยอะมากเลยน่ะให้ขวดแบบนี้เลย
ครับ อืม
เป็นแบบนี้เลย
ครับ น้องบีกำลังกินใหญ่เลยหิวมาก
ถ้าเยอะเข้าไปก็ถึงแล้วนี่
ครับ
ทอง
น้องน้องบีนี่ เวลาเลิกเรียนนี่เขาก็จะง่วงมาก เพราะว่าน้องบีนี่เขาอยู่ปสองแล้วใช่ไหม เขาไม่ได้นอนกลางวันเหมือนเหมือนน้องบิ๊ก น้องบิ๊กอยู่อนุบาลสามได้นอนกลางวันใช่ไหมลูก ได้นอนกลางวันก็เลิกเรียนก็จะไม่ง่วงเท่าไหร่แต่แต่น้องบีจะง่วงมากนะครับ สังเกตดูเวลาพ่อมารับตอนเลิกเรียนเนี่ยเขาจะแบบหน้าเหลืองเหลืองดูหมดเรี่ยวหมดแรง แต่พอได้กินอะไรหน่อยเขาก็จะอิ่มแล้วเขาก็จะมีแรงนี่อีกนิดนึง อ่า ก็กลับไปทำการบ้านได้
มีอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่าเพราะเดี๋ยวเขากลับไปก็ต้องไปทำการบ้าน
เดี๋ยวผมก็ต้องไปอ่านหนังสือ
อืม เออเอาบี
ตอนนี้ผมมีเต็มร้อย
บีวันนี้มีการบ้านอะไรบ้างครับเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
อย่างเดียวไปงาน
มี มีอะไรครับ วิชาอะไร
ใส่เอ็น
วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ อืม อร่อยไหมข้าวไข่เจียว อร่อยครับ อร่อยครับ
เอาอะไรมากเกินไป
ใช่ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วงนี้น้องบีน้องบิ๊กหายไปไหนก็ไม่ได้ลงคลิปเลย เพราะว่า ไม่ได้มีเวลาเลยใช่ไหมครับ
ใช่บางทีก็ป่วยบ้าง
อืม เพราะว่าเช้าไปโรงเรียนกลับบ้านก็ถึงบ้านก็ห้าโมงกว่าห้าโมงเย็น ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับ
ใช่เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลา
อืม ก็วันนี้ก็เลยอ้าว ถ่ายให้ดูซะหน่อยครับ บรรยากาศน้องบีน้องบิ๊กตอนเลิกเรียนก็จะประมาณนี้ครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวดูรถก่อน
อืม
ว่ารถขับไปตรงไหน
ครับ นี่อันนี้ก็อยู่ ไฟแดง
อันนี้คือคำว่าหนู
จะ จะจะเลี้ยวเข้าเมืองทองแล้วเนี่ยครับจะเลี้ยวเข้าคอนโดเมืองทองแล้วนู่น
อันนี้ ทุกคนฟังผมหมด
อ่ะครับ
อันนี้คือคำว่าหนูรักแม่ภาษาจีน
อ่าหนูรักแม่ภาษาจีน
มาม่า 我爱你
อะไรนะครับดังๆเอาดังๆเอาใหม่
มาม่า我爱你มาม่า我爱你
แปลว่าหนูรักแม่ภาษาจีนใช่ไหมลูกถูกหรือเปล่าไม่รู้
บิ๊กไม่รู้
ถูกไหมพี่บีน้องพูดถูกไหมน้องพูดถูกไหมมาม่า
คำว่าบีมันมันผิดมันต้องอี อี
มาม่าอะไรนะ
มาม่าบิ๊กพูดว่ามาม่า我爱你โอ้
เอาใหม่ที่
มาม่า我爱你
อ่าแปลว่าหนูรักแม่
แต่ว่าห้ามพูดว่าบีต้องพูดว่าอี
หนูรักแม่ภาษาจีน
มาม่า我爱อีเหรอ
<laughs> บ๊ายบายเพื่อนก่อน
บ๊ายบาย
เพื่อนๆบ๊ายบายครับ
คิดว่าลีเลย
อ้าวบีบ๊ายบายเพื่อนหน่อยครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับทุกคนคิดถึง
รักทุกคนนะครับ
คิดถึงทุกคนนะครับอืมคิดถึงทุกคนครับ
ขอเนาะขอยี่ก่อน
เอาของงีบก่อนงีบก่อนเก็บเติมพลังก่อนอ่านี่ครับก็ไฟแดงนี้ก็เลี้ยวเข้าเมืองทองแล้วนะครับนี่เลี้ยวเข้าเมืองทองนะครับปึ๊บอ่านี่เห็นคอนโดข้างหน้าไหมครับอ่า
คอนโดสีขาวอยู่ข้างหน้า
ปึ๊บชึ่ง
มันต้องเป็นสีขาว อันนี้ไม่ใช่สีขาว บิ๊กเห็น
นี่อันนี้บรรยากาศภายในเมืองทองนะ
บิ๊กเห็นแล้วนั่นน่ะ
ขาออกรถติดเห็นไหมครับฝั่งนู้นอ่ะรถติดเลยขาออกนะครับรถติดนี่อันนี้เราขาเข้าเห็นไหมครับปึ๊บ
ขอนี่ก่อน
ปึ๊บปึ๊บ
พอพอหมดยังหมดยัง
ชั้นเจ็ด
หมดแล้วครับ
ชั้นเจ็ดตึง
อืม
หมดถ่ายคลิปอยู่
ครับเอากระเป๋าครับ
จากต้นตาเพชรสีมา
พยาจากแว่นตาเพชร
เพชรสี จาก
มาพยา
อันนี้คือลิฟต์
ครับ
เนี่ยลิฟต์
มาพยาจากแว่นตาเพชร
ได้
ไป
มาพยา
แต่ว่าจะปูปูว่ามันมีคนขึ้น
ครับ อ้าวปึ๊บ